พุทธสมาคม นครราชสีมา เผยแผ่ธรรมะ สร้างเสริมพัฒนา ศาสนิกชน ศีลธรรม นำสันติสุข ปลดเรื่องทุกข์สร้างสุขเปี่ยมล้น พุทธศาสนา นำพาให้หลุดพ้น สาธุชนละชั่วประพฤติดี
พุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา เป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ ตั้งอยู่ด้านหลังหอสมุดแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติรัชกาลที่ 9 ในบริเวณวัดสุทธจินดาวรวิหาร อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมา ดำเนินงานโดยคณะทำงานจิตอาสา ซึ่งมีพันเอกนเรศ พิลาวัลย์เป็นนายกพุทธสมาคม โดยมีแนวทางการทำงาน วิสัยทัศน์ พัฒนาจิต สร้างชีวิตมีคุณค่า ศาสนาชี้นำ สู่สังคมคุณภาพคุณธรรม คำขวัญ จิตผ่องใส น้ำใจเผื่อแผ่ เผยแพร่ธรรม ละชั่วประพฤติดี มีวัฒนธรรม 30 นาทีต่อไปนี้ ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังรายการ ธรรมะจากพระโอษฐ์ เสียงธรรมจากพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ออกอากาศทางสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา มจร.นครราชสีมา ระบบ FM 99.75
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ฟังทางบ้าน ในวันนี้ได้รับมอบหมายให้มาดำเนินรายการสนทนาธรรม รายการธรรมะจากพระโอษฐ์ ผู้สนทนาธรรมในวันนี้คือดิฉันกรรณิกาตุลยธรรมรงค์
ดิฉันอัศนีบนไม้กลางค่ะ
วันนี้เราทั้งสองคนนะคะ จะนำเรื่องราวในอดีตชาติของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ทรงบำเพ็ญบารมี เพื่อบรรลุพระโพธิญาณในแต่ละพระชาติ รวมทั้งสิ้น10พระชาติด้วยกันนะคะ ครั้งที่แล้วเราได้เล่าเรื่องราวในพระชาติที่3คือเรื่องสุวรรณสามเมตตาบารมีนะคะ เรื่องราว
เรายังไม่จบ
เป็นการต่อเนื่องกันเนาะเล่ายังไม่จบนะคะ เพราะฉะนั้นขอเชิญคุณอัศนีได้ย้อนเรื่องนิดนึงนะคะค่ะเชิญค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ ดาบสทั้งสองจึงกราบทูลเชิญให้ท้าวกบิลยักษ์เสวยผลไม้ และเล่าว่าบุตรชายชื่อสุวรรณสามเป็นผู้ดูแลจัดหาอาหารไว้ให้ ขณะนี้สุวรรณสามออกไปตักน้ำอีกสักครู่ก็คงจะกลับมา ท้าวกบิลยักษ์จึงตรัสด้วยความเศร้าเสียพระทัยว่า สุวรรณสามไม่กลับมาแล้ว บัดนี้สุวรรณสามถูกธนูของข้าพเจ้าถึงแก่ความตายแล้ว ดาบสทั้งสองได้ยินดังนั้นก็เสียใจยิ่งนัก ปาริกาดาบทศินีนั้นแต่แรกโกรธแค้นที่ท้าวกบิลยักษ์ยิงสุวรรณสามตาย แต่นุกูล ดาบส ได้ปลอบประโลมว่าจงนึกว่าเป็นเวรกรรมของสุวรรณสาม และของเราทั้งสองเถิด จงสำรวมจิตอย่าโกรธเคืองเลย แล้วท้าวกบิลยักษ์ก็ได้ทรงยอมรับผิดแล้ว ท้าวกบิลยักษ์ตรัสปลอบว่าท่านทั้งสองอย่ากังวลไปเลย ข้าพเจ้าได้สัญญากับสุวรรณสามแล้วว่าจะปรนนิบัติท่านทั้งสองให้เหมือนกับที่สุวรรณสามเคยทำมาทุกประการ ดาบสทั้งสองอ้อนวอนท้าวกบิลยักษ์ให้ทรงพาไปยัง ที่สุวรรณสามได้นอนตายเพื่อจะได้สัมผัสลูบคลำลูกเป็นครั้งสุดท้าย ท้าวกบิลยักษ์ก็ทรงพาไป ครั้นถึงที่สุวรรณสามนอนสลบอยู่ นุกูลดาบส ก็ช้อนศีรษะสุวรรณสามประคองไว้บนตัก ปาริกาดาบสินีก็ยกเท้าลูกขึ้นมาวางบนตักเช่นกัน และทั้งสองก็ต่างรำพันกันถึงสุวรรณสามด้วยความโศกเศร้าเสียใจ บังเอิญปาริกาดา สินาบทสินีลูบคลำบริเวณหน้าอกสุวรรณสาม รู้สึกว่ายังอบอุ่นอยู่ จึงคิดว่าลูกอาจจะเพียงแค่สลบไป ยังไม่ตาย ปาริกาลดาบสินี จึงตั้งสัตย์อธิษฐานในใจว่า สุวรรณสามลูกเราเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีตลอดมา มีความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาเป็นอย่างยิ่ง เรารักสุวรรณสามอย่างยิ่งกว่าชีวิตของเราเอง ด้วยสัจจวาจาของเรานี้ ขอให้พิษธนูจงคลายไปเถิด และด้วยบุญกุศลที่สุวรรณสามได้เลี้ยงดูบิดามารดามาตลอด ขออานุภาพแห่งบุญจงบันดาลให้สุวรรณสามฟื้นขึ้นมาเถิด เมื่อปาริกา ดาบุตรสินีกล่าวคำสัตย์อธิษฐานจบลง สุวรรณสามก็พลิกกายไปข้างหนึ่ง แต่ยังนอนสลบอยู่ ทุกูลดาบสจึงตั้งสัตย์อธิษฐานเช่นเดียวกัน สุวรรณสามก็พลิกกายกลับ ไปอีกข้างหนึ่ง ฝ่ายนางเทพธิดา พระสุนทรี ผู้ดูแลรักษาอยู่ ณ บริเวณเขาคันธมาศก็ได้ตั้งสัตยาอธิษฐานด้วยเช่นกันว่า
เราทำหน้าที่รักษาเขา คันธมาศมาเป็นเวลานาน เรารักสุวรรณสามผู้มีเมตตาจิต และมีความกตัญญูยิ่งกว่าใคร ด้วยสัจวาจานี้ ขอให้พิษจงจางหายไปเถิด ทันใดนั้นก็เกิดอัศจรรย์ขึ้นสี่สิ่งด้วยกันนะคะ คือ 1. สุวรรณสามหายจากพิษธนูโดยสิ้นเชิง ลุกขึ้นได้เหมือนคนดีๆ 2. ดวงตาทั้งสองข้างของบิดามารดาสุวรรณสามเป็นปกติ เห็นชัดเจนแจ่มแจ้ง 3. แสงอรุณขึ้น 4. บุคคลทั้งสี่คือท้าวกบิลยักษ์ ทุกูลดาบส ปาริกาดาบสินี และสุวรรณสาม ต่างมาปรากฏอยู่ณอาสม ท้าวกบิลยักษ์ทรงพิศวงยิ่งนัก ตรัสถามสุวรรณสามว่าฟื้นขึ้นมาได้อย่างไร สุวรรณสามทูลท้าวกบิลยักษ์ว่า บุคคลใดเลี้ยงดูปรนนิบัติบิดามารดาด้วยความรักใคร่และเอาใจใส่ เทวดาและมนุษย์ย่อมช่วยคุ้มครองบุคคลนั้น นักปราชญ์ย่อมสรรเสริญ แม้เมื่อตายไป บุคคลนั้นก็จะได้ไปบังเกิดในสวรรค์ เสวยผลบุญแห่งความกตัญญูกตเวทีของตนค่ะ
ค่ะ ท้าวกบิลยักษ์ทรงได้ยินดังนั้น ทรงชื่นชมโสมนัส ตรัสกับสุวรรณสามว่า ท่านทำให้จิตใจและดวงตาของข้าพเจ้าสว่างไสว ข้าพเจ้ามองเห็นธรรม ต่อนนี้ไปข้าพเจ้าจะรักษาศีล จะบำเพ็ญกุศลกิจ จะไม่เบียดเบียนชีวิตสัตว์อื่นอีกแล้ว หลังจากตรัสปฏิญาณแล้ว ท้าวกบิลยักษ์ก็ทรงขอขมาโทษที่ได้กระทำให้สุวรรณสามเดือดร้อน แล้วพระองค์ก็เสด็จกลับเมืองพาราณสี ทรงปฏิบัติตามที่ได้ตรัสไว้ทุกประการจนตลอดพระชนชีพ ฝ่ายสุวรรณสามก็เลี้ยงดูปฏิบัติบิดามารดา บำเพ็ญเพียรในทางธรรม เมื่อสิ้นชีพก็ได้ไปเกิดในพรหมโลก ร่วมกับบิดามารดา ด้วยกุศลกรรมที่กระทำมา คือการเมตตากรุณาต่อมนุษย์และสัตว์ทั้งหลาย และความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดา อันเป็นกุศลกรรมสูงสุด ที่บุตรพึงกระทำต่อบิดามารดาค่ะ
ก็จบเรื่องนะคะ ทีนี้ชาดกที่กล่าวมาเนี้ยนะคะ ในเรื่องสุวรรณสามนะคะ สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงเรื่องอดีตชาติของพระพุทธองค์แก่ภิกษุ เมื่อจบเรื่องอดีตชาติแล้ว ก็ทรงแสดงให้ทราบถึงบุคคลในอดีตเหล่านั้นนะคะ ว่าเป็นใครบ้าง ในชาติที่พระพุทธองค์ทรงอุบัติเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดังนี้นะคะ
ค่ะ
พระสุวรรณสามค่ะ
ค่ะ ก็บังเกิดเป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าค่ะ
ค่ะ ท้าวกบิลยักษ์ค่ะ
ก็บังเกิดเป็นพระอานนทเถระ
ค่ะ ทุกูลดาบสค่ะ
ก็บังเกิดเป็นพระกัสสปะเถระค่ะ
ค่ะ ปาริกาดาบสินีค่ะ
ก็บังเกิดเป็นองค์ภัทรทกาปิลานีค่ะ
ค่ะ พระสุนทรีเทวธิดาค่ะ
ก็บังเกิดเป็นนางอุบลวรรณาเถรีค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ชาดกเรื่องนี้ให้คติว่า คนมีเมตตาคือคนที่มีความรักและปรารถนา ทั้งแก่คนที่เป็นมิตรและศัตรู การมีเมตตาที่ถูกต้องคือเริ่มต้นจากรักตัวเอง แล้วขยายความรักนั้นไปถึงบุคคลอื่น ซึ่งพระสุวรรณสามได้ทรงบำเพ็ญเมตตาบารมีขั้นสูงสุด คือทรงรักและอยู่ร่วมกับสัตว์ป่านานาชนิดได้อย่างมีความสุข นอกจากนั้นยังแผ่ความรักไปถึงผู้ที่ฆ่าพระองค์ด้วย โดยเริ่มจากคนที่ใกล้ชิดที่สุดไปจนถึงคนที่ไกลตัว แล้วสุดท้ายความรักตัวแบบเห็นแก่ตัวก็จะหายไปค่ะ
ค่ะ ก็จบเรื่องราวของสุวรรณสามเมตตาบารมีนะคะ ท่านผู้ฟังนะคะ คงจะได้ความรู้ได้สาระนะ ได้คติสอนใจดีๆนะคะ ในเรื่องสุวรรณสามอธิษฐานบารมีนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ
ค่ะ
เราจะต่อพระชาติที่4เลยนะคะ
ค่ะค่ะ
คือเรื่องของพระเนมิราช เป็นพระชาติที่เป็นอธิษฐานบารมีนะคะท่านนะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
เราจะเริ่มเรื่องราวเลยนะคะ
ค่ะ
เชิญคุณอัศนีค่ะ
ค่ะเรา ค่ะค่ะเราจะเริ่มเรื่องราวไปต่อไปเลยค่ะ
ค่ะ
อธิษฐานบารมีคือ บารมีที่จิตปกติไม่หวั่นไหว แม้ต้องสูญเสียธนสารสมบัติ บุตรภริยา และแม้แต่ต้องสูญเสียชีวิตของตนเองด้วย หากตั้งใจในการละชั่ว ประพฤติดี ทำจิตใจให้ผ่องใส แน่วแน่มั่นคงในการเจริญกุศล ในการขัดเกลากิเลส เพื่อรู้แจ้งอริยสัจธรรม แม้ประสบอุปสรรคถึงแก่ชีวิตก็ไม่เปลี่ยนความตั้งใจ พระเนมิราชเป็นพระโพธิสัตว์ เสวยพระชาติเป็นเนมิราชกุมาร ซึ่งเป็นพระชาติที่สี่ ก่อนจะตรัสรู้เป็นสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงบำเพ็ญอธิษฐานบารมีว่า ด้วยเรื่องการ ของการหมั่นรักษาความดี ประพฤติชอบโดยตั้งใจ โดยมุ่งมั่น หากทำความดีแล้วย่อมได้ดี ประพฤติชั่วย่อมได้ผลชั่วตอบแทน นี้เป็นเรื่องที่สมควรยึดมั่นโดยแท้ เมื่อครั้งสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เสด็จประทับณเมืองมิถิลานมหานคร ได้ตรัสกับพระอานนท์มหาเถระว่า พระองค์ได้เคยเสวยพระชาติเป็นกษัตริย์แห่งเมืองมิถิลามาก่อน โดยมีพระนามว่า มัคคเทวราช ซึ่งมีพระชนชีพยาวนานถึง 84,000 ปี แต่ก็มิได้ทรงประมาทต่อชีวิตเลย เมื่อตรัสแล้วก็ทรงนิ่ง เหล่าภิกษุสงฆ์จึงขออาราธนาให้พระพุทธองค์ทรงแสดงเรื่องราวทั้งปวงด้วยพระพุทธองค์ จึงได้เทศนา เรื่อง เนมิราชชาดกให้เหล่าภิกษุสงฆ์ ในที่ชุมนุมทราบดังนี้ค่ะ
ค่ะ พระราชาแห่งเมืองมิถิลา ทรงพระนามว่ามัคคเทวราช ทรงเป็นต้นปฐมกษัตริย์นะคะ เมื่อครั้งพระองค์เป็นกษัตริย์ มีพระชนมายุ 84,000 ปีนั้นนะคะ นายช่างกัลบก ได้พบ พระเกศางอกปรากฏอยู่บนพระเกศาของพระองค์ จึงได้กราบทูลให้ทรงทราบตามที่เคยได้ตรัสไว้ก่อนแล้วว่า ถ้าท่านเห็น ผมงอกของเราบนศีรษะเมื่อใด ท่านจงบอกแก่เราเมื่อนั้น เมื่อพระองค์ได้ ทอดพระเนตรนะคะ เห็นพระเกศางอก ที่ช่างกัลบกได้เอาแหนบถอนพระเกศามาวางบนพระหัตถ์ของพระองค์ พระองค์ก็ได้ทรงตัดสินพระทัยว่า ในการนี้ เราได้แก่ชราแล้ว เราสมควรที่จะสละราชสมบัติ และสมควรที่จะออกบรรพชาค่ะ
ค่ะ ดังนั้นพระองค์จึงได้สละราชสมบัติให้พระโอรสองค์โตขึ้นครองราชย์แทน โดยทรงอธิบายเหตุผลในการบรรพชาให้พระโอรสทรงทราบว่า พ่อนี้แก่ชราแล้ว ผมหงอกนี้เป็นเทวทูต หมายถึงเกิด แก่ เจ็บ ตาย พ่อนี้ได้เข้าสู่วิสัยแห่งพระยามัจจุราช ใกล้ปากแห่งพระยามัจจุราชแล้ว หมายถึงใกล้ความตายเข้าไปทุกที จะประมาทอยู่เหมือนแต่ก่อนมิได้ ครั้งนี้จึงเป็นเวลาอันสมควรที่จะออกบรรพชา ก่อสร้างสมณธรรม ขอเจ้าจงเป็นสุขเถิด และก่อนที่จะเสด็จออกจากพระนคร เพื่อบรรพชายังอาณาบริเวณแห่งอัมพวะ โนทยาน ก็ได้ทรงให้พระโอวาทแก่พระโอรสว่า หากเมื่อใดพระโอรสองค์ใดก็ที่ทรงเป็น พระมหากษัตริย์ มีพระเกศาหงอกเหมือนพระองค์ ก็ขอให้ทรงออกบรรพชาเหมือนที่พระองค์ได้ทรงกระทำเช่นนี้ กันทุกพระองค์ เวลาต่อมาหลังจากที่มัคคเทวราชได้บรรพชาจนจำเริญจตุทิศ ธรรม พรหมวิหาร ได้สำเร็จโลกิยญาณ ไปเกิดในพรหมโลกแล้ว ก็ได้ทรงเห็นราชวงศ์ของพระองค์ จะสิ้น ผู้สืบตระกูล เพราะได้ออกบรรพชาเกือบ 84,000 พระองค์ จึงได้ทรงตัดสินพระทัยจะ จุติจากพรหมโลก มาเกิดใหม่ในราชวงศ์ของพระองค์ และยังเป็นสองกษัตริย์องค์สุดท้ายอีกด้วยค่ะ
ค่ะ เมื่อพระองค์นะคะมาประสูติใหม่ จึงทรงพระนามว่า เนมิราชกุมาร องค์ที่จะทรงสืบราชสมบัติต่อจากพระราชบิดา ซึ่งเนมิราชกุมารนี้ทรงมีพระทัยฝักใฝ่ ในการบำเพ็ญทานมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ ทรงรักษาศีลอุโบสถอย่างเคร่งครัด เวลาต่อมา พระราชบิดาเริ่มทรงเบื่อหน่ายในราชสมบัติ และเมื่อทอดพระเนตรเห็นเส้นพระเกศาหงอกเพียงเส้นเดียว ก็ทรงรำพึงว่า บัดนี้ ถึงเวลาที่จะมอบราชสมบัติให้แก่พระโอรสแล้ว พระองค์เองก็จะได้เสด็จออกบำเพ็ญเพียรในทางธรรมต่อไป จนเสด็จออกผนวดรักษาศีลตราบจนสวรรคต หลังจากพระราชบิดา ทรงมอบราชสมบัติแก่เนมิราชกุมารแล้ว พระองค์จึงเฉลิมพระนามว่าพระเจ้าเนมิราช เมื่อพระเจ้าเนมิราชทรงครองราชสมบัติ ก็โปรดให้สร้างศาลาทานขึ้น5แห่ง คือริมประตูพระนคร4แห่ง และท่ามกลางพระนคร1แห่ง ทรงบริจาคทานทรัพย์แก่ประชาชนวันละ500,000 กหาปณะ 1 กหาปณะก็เท่ากับ4บาทนะคะ นะทรงรักษาเบญจศีลอยู่เป็นนิจ และทรงสั่งสอนประชาชนของพระองค์ ให้ตั้งมั่นอยู่ในศีลในธรรม จึงปรากฏว่าประชาชนทั้งหลาย ล้วนแต่เป็นผู้มีศีลมีสัตย์ ไม่มีการเบียดเบียนทำบาปหยาบช้า บ้านเมืองสงบร่มเย็นเป็นสุข ผู้คนพากันสรรเสริญพระคุณของพระเจ้าเนมิราชอยู่ทั่วไปค่ะ ขณะที่พระเจ้าเนมิราชได้ทรงปฏิบัติธรรมอยู่นี้ ตรงกับวันปัณรสี เป็นวันอุโบสถศีล จึงทรงเริ่มสงสัยว่าการให้ทานกับการประพฤติพรหมจรรย์ คือการรักษาความบริสุทธิ์ ไม่ข้องเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวโลกนั้น อย่างไหนจะมีอานิสงส์มากกว่ากัน เมื่อท้าวสักกะเทวราชได้ทรงทราบ ถึงความกังขาในพระทัยของพระเจ้าเนมิราช จึงเสด็จจากดาวดึงส์ลงมาประทับอยู่ณพื้นนภากาศ เปล่งพระรัศมีพวยพุ่งเข้าสู่ห้องพระบรรทมของพระเจ้าเนมิราช และเมื่อพระเจ้าเนมิราชทอดพระเนตรเห็นท้าวสักกะเทวราช จึงตรัสถามท้าวสักกะเทวราชว่า พระองค์เสด็จมาเพื่อประสงค์สิ่งใด
ค่ะ ท้าวสักกะเทวราชตรัสตอบว่า หม่อมฉันมาเพื่อแก้ข้อสงสัยที่ทรงมีพระประสงค์จะทราบว่าระหว่างทานกับการประพฤติพรหมจรรย์สิ่งใดจะเป็นกุศลยิ่งกว่ากัน หม่อมฉันขอทูลให้ทรงทราบว่า บุคคลใดที่ได้เกิดในตระกูลกษัตริย์นั้น ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ในขั้นต่ำ บุคคลใดได้เกิดในเทวโลก เพราะได้ประพฤติพรหมจรรย์ขั้นกลาง บุคคลใด จะถึงความบริสุทธิ์ก็เพราะประพฤติพรหมจรรย์ขั้นสูงสุด ฉะนั้นการเป็นพรหมนั้นเป็นได้ยากลำบากยิ่ง ผู้จะประพฤติพรหมจรรย์จะต้องเว้นจากวิถีชีวิตอย่างมนุษย์ปุถุชน ต้องไม่มีเหย้าเรือน ต้องบำเพ็ญธรรมสม่ำเสมอ ดังนั้นการประพฤติพรหมจรรย์จึงทำได้ยากยิ่งกว่าการบริจาคทาน และได้กุศลมากยิ่งกว่าหลายเท่านัก บรรดากษัตริย์ทั้งหลายมักจะบริจาคทานกันเป็นการใหญ่ แต่ก็ไม่สามารถจะล่วงพ้นจากกิเลสไปได้ แม้จะได้ไปเกิดในที่อันมีความสนุก ความบันเทิงรื่นรม แต่ก็เปรียบไม่ได้กับความสุขอันเกิดจากความสงบอันวิเวก อันจะได้มาก็ด้วยการประพฤติพรหมจรรย์เท่านั้น
ค่ะ จากนั้นนะคะ ท้าวสักกะเทวราชจึงได้ทรงเล่าถึงเรื่องราวของพระองค์เอง ที่ได้ประกอบทานอันยิ่งใหญ่ เมื่อชาติที่เกิดเป็นพระราชาแห่งพาราณสี ได้ทรงถวายอาหารแก่นักพรตที่อยู่บริเวณแม่น้ำชื่อว่าสีทา อยู่ในระหว่างภูเขาทองสองลูก โดยนักพรตจำนวนหมื่นรูปที่อาศัยอยู่ณที่นี้ ก็ล้วนสำเร็จอภิญญาสมาบัติ
สมาบัติ
ทั้งสิ้น พระราชาได้สดับดังนั้น ก็ทรงรู้สึกเลื่อมใสใคร่จะถวายอาหารแก่นักพรตเหล่านั้น ซึ่งพระราชาก็ทรงได้รับกุศลยิ่งใหญ่ แต่ก็เพียงได้เกิดในเทวโลกเท่านั้น ส่วนบรรดานักพรตก็ประพฤติพรหมจรรย์เหล่านั้น ล้วนได้ไปเกิดในพรหมโลกอันเป็นแดนที่สูงกว่า และมีความสุขสงบอันบริบูรณ์กว่า และแม้ว่าพรหมจรรย์จะประเสริฐกว่าการให้ทาน ท้าวสักกะเทวราชก็ยังได้ทรงเตือนให้พระเจ้าเนมิราชทรงรักษาธรรมทั้งสองคู่เช่นกัน คือการบริจาคทานและการรักษาศีลค่ะ
ค่ะ ครั้นเมื่อท้าวสักกะเทวราชเสด็จกลับไปเทวโลกแล้ว เหล่าเทวดาซึ่งครั้งที่เกิดเป็นมนุษย์นั้น ได้เคยรับทานและฟังธรรมจากพระเจ้าเนมิราช จนได้มาบังเกิดในเทวโลก ต่างพากันไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชและทูลว่า พระเจ้าเนมิราชทรงเป็นอาจารย์ของเหล่าข้าพระบาทมาแต่ก่อน ข้าพระบาททั้งหลายรำลึกถึงพระคุณพระเจ้าเนมิราช จึงใคร่จะได้พบพระองค์ ขอได้โปรดเชิญเสด็จพระเจ้า เนมิราชมายังเทวโลกนี้ด้วยเถิด ท้าวสักกะเทวราชจึงมีเทวบัญชาให้มาตุลี เทพสารถีนำเวชยันต์ราชรถไปเชิญเสด็จพระเจ้าเนมิราชจากกรุงมิถิลา ขึ้นมายังเทวโลก มาตุลีเทพรับองค์การ แล้วก็นำเวชยันต์ราชรถไปยังมนุษยโลก ในคืนวันเพ็ญ ซึ่งเป็นขณะที่พระเจ้าเนมิราชกำลังทรงสมาทานอุโบสถศีลอยู่ ประทับอยู่กับเหล่าเสนาอำมาตย์ มาตุลีเทพ ได้ทูลเชิญพระเจ้าเนมิราชว่า เทพบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์รำลึกถึงพระคุณของพระองค์ ปรารถนาจะได้พบพระองค์ และขณะนี้ได้คอยเฝ้าอยู่ ณสุธรรมสภามาตุลีเทพ จึงนำเวชยันต์ราชรถมาเชิญเสด็จไปยังเทวโลก
ค่ะ
ค่ะ
พระเจ้าเนมิราชนะคะ ได้ทรงฟังดังนั้น ทรงมีพระดำริว่า พระองค์ยังมิเคยทรงเห็นเทวโลก ปรารถนาจะเสด็จไปตามคำเชิญของมาตุลีเทพ จึงเสด็จประทับบนเวชยันต์ราชรถ มาตุลีเทพจึงทูลถามว่า สถานที่ที่จะเชิญเสด็จไปนั้นมีสองทาง คือไปทางที่อยู่ของเหล่าผู้ ทำบาปหนึ่ง และทางไปสถานที่อยู่ของผู้ทำบุญหนึ่ง พระองค์จะมีพระราชประสงค์จะเสด็จไปทางไหนก่อน พระเจ้าเนมิราชตรัสว่า เราประสงค์จะไปยังสถานที่ของเหล่าผู้ทำบาปก่อน แล้วจึงไปยังที่แห่งผู้ทำบุญ มาตุลีเทพก็นำเสด็จไปยังเมืองนรก ผ่าน เวตรณีนที อันเป็นที่ทรมานสัตว์นรก แม่น้ำเต็มไปด้วยเถาวัลย์ หนามโตเท่าหอก มีเพลิงลุกโชติช่วง มีหลาวเหล็กเสียบสัตว์นรกไว้เหมือนย่างปลา เหมือนอย่างปลานะคะ เมื่อสัตว์นรกตกลงไปในน้ำ ก็ถูกของแหลม ถูกของแหลมคมใต้น้ำสับขาดเป็นท่อนๆ บางทีก็ถูกนายนิรยบาลหรือยมบาลนะคะ เอาเบ็ดเหล็กเกี่ยวสัตว์นรกขึ้นมาจากน้ำ เอามานอนหงายอยู่บนเปลวไฟบ้าง เอาก้อนเหล็กมีไฟลุกแดงอุดเข้าไปในปากบ้าง สัตว์นรก ล้วนต้องทนทุกข์ทรมานด้วยอาการต่างๆค่ะ
โอ้ดูแล้วมันทรมานมากเลยนะคะ
ค่ะค่ะ
ค่ะ
คืออย่างนี้นะคะ โอ้เสียดายเนาะ เวลาเรา
<laughs> โอ้หมดแล้วเหรอเสียดาย
<laughs> เสียดายนะคนเล่าก็กำลัง <laughs> เพลิน
<laughs> กำลังเพลิน
<laughs> กำลังเพลินนะคะท่านผู้ฟังคะ
ค่ะ ค่ะ
เสียดายนะคะ คงต้องขออนุญาตนะนำเรื่องราวต่อไปนะคะในเรื่องนี้นะคะ คือในเรื่องของพระเนมิราชนะคะไปต่อในครั้งต่อไปนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะ ชาติที่สี่ค่ะค่ะ
ค่ะ ก็หวังว่าท่านผู้ฟังนะคะ ทางบ้านนะคงจะได้รับฟังแล้วก็ได้รับความรู้นะความเข้าใจและความเพลิดเพลินไปกับเรื่องราวของที่เราเล่านะคะ ในเรื่องราวของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะพระชาติที่4นี้นะคะ
ค่ะ
อย่างมีสาระและความบันเทิงไปพร้อมๆกันนะคะ
ค่ะ
หากท่านผู้ฟังมีคำแนะนำหรือคำติชมประการใดนะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ก็ยินดีนะคะ ที่จะนำคำ ติชมนั้นเพื่อนำไปแก้ไขปรับปรุง พัฒนางานของเรานะคะ การสนทนาธรรมนะคะ เพื่อให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดต่อผู้ฟังค่ะนะคะ ในโอกาสนี้ก็ขอขอบพระคุณนะคะ หนังสือเนาะบารมี10ชาตินะคะ ชาดก นะคะ ซึ่งผู้เรียบเรียงโดยท่านพินิจนะหุตจินดานะคะ สำนักพิมพ์สถาพรบุ๊กนะคะ แล้วก็ที่ลืมไม่ได้ก็คือขอขอบพระคุณ พันเอกนเรศพิราวัน นายกพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมา ที่ท่านได้กรุณาส่งเสริมสนับสนุนในการจัดรายการนะสนทนาธรรมหรือธรรมะจากพระโอษฐ์แล้วก็อะไรนะคะ รายการธรรมะเราอะเนาะ
ค่ะค่ะรายการธรรมะเรานะคะค่ะ
ทุกครั้งนะคะจ้ะ และขอขอบพระคุณนะคะ คณะกรรมการบริหารของสถานีวิทยุกระจายเสียงพุทธศาสนามจรนครราชสีมาทุกท่านนะคะ ตลอดจนเจ้าหน้าที่นะคะที่อำนวยความสะดวกให้กับเราเป็นอย่างดีนะคะ แก่ผู้จัดรายการเนี่ยนะคะ จึงขอขอบพระคุณมาณโอกาสนี้นะคะ ในวันนี้นะคะ เราทั้งสองคนนะคะ ดิฉันกรรณิกาตุลยธรรมรงค์
ดิฉันอัศนีบุญไม้กลางค่ะ
ค่ะ จากพุทธสมาคมจังหวัดนครราชสีมานะคะ ต้องขอลาไปก่อน จนกว่าจะพบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ ขอความสุขสวัสดี จงมีแก่ทุกท่านทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ